การปฏิบัติงานทุกอย่างของข้าราชการ มีผลเกี่ยวเนื่องถึงผลประโยชน์ของส่วนรวม ของประเทศชาติและของประชาชนทุกคน ข้าราชการทุกฝ่ายทุกระดับ จึงต้องระมัดระวังในการปฏิบัติทุกอย่างให้สมควร และถูกต้องตามหลักวิชา เหตุผล ความชอบธรรม ข้อสำคัญเมื่อจะทำการใดต้องคิดให้ดี โดยคำนึงถึงผลที่จะเกิดขึ้น ให้รอบคอบและรอบด้าน เพื่องานที่บังเกิดผลดีที่เป็นประโยชน์ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวันข้าราชการพลเรือน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ก็มีเรื่องที่อยากจะชื่นชมนะครับทางท่านเกษตรอำเภอและทีมงานนะครับที่ได้ มาปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันอยู่ที่อำเภอกระนวนแห่งนี้นะครับ ในส่วนตัวของผมเองนะครับก็ได้มาปฏิบัติหน้าที่ที่แปดเดือนนะครับแล้วก็ได้สัมผัสกับทีมงานของท่านเกษตรอำเภอและลูกลูกทีม ที่ได้ในทำงานในพื้นที่นะครับลงไปปฏิบัติอย่างถึงลูกถึงคนนะครับที่เท่าที่เห็นด้วยตาตนเองแล้วก็ได้สัมผัสทำงานร่วมกันในแต่ละพื้นที่ตำบลหมู่บ้านนะครับ ซึ่งทีมงานของของท่านเกษตรก็จะลงไปทุกตำบลหมู่บ้าน แล้วก็ลงไปทำงานด้วยกันในในในหลายๆด้านนะครับ ในส่วนของสำนักงานอำเภอเองนะครับทุกครั้งที่ผ่านไปทางเส้น ที่จะบอกกันท่าข้ามท่าคันโทเนี่ยผมจะออกหมู่หมู่บ้านเกือบทุกวันนะครับแล้วก็ได้เห็นภาพของทางทีมท่านเกษตรอำเภอและเจ้าที่ที่ไม่ได้ออกไปปฏิบัติหน้าที่ในหมู่บ้านตำบลนะครับก็จะร่วมกันพัฒนา พื้นที่สำนักงานอยู่เกือบทุกวันเท่าที่เห็นที่ผ่านไปนะครับก็ขอชื่นชมไว้ณที่นี้นะครับแล้วก็ขอขอบคุณแทน พี่น้องเกษตรกรของอำเภอกระนวนด้วยนะครับที่ได้ทีมงานของท่านเกษตรอำเภอตลอดจน เจ้าที่ทุกคนนะครับที่ได้มาร่วมกันสนับสนุนแนะนำ นะครับช่วยกันผลักดันให้เกษตรกรของอำเภอกระนวนเรามีชีวิตคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นขอบคุณมากครับ
กระนวน แดนดินถิ่นเกษตร เขตปลูกอ้อย ร้อยต่อยางพารา ศูนย์กลางการค้า พัฒนาคุณธรรม ลือล้ำบุญบั้งไฟ เที่ยวบาหลวงตาดโตนใส รวมน้ำใจ ถิ่นคนดี บุคลากรสำนักงานเกษตรอำเภอกระนวน หนึ่ง ว่าที่ร้อยตรีบุญยวัฒน์ สุริยวงศ์ เกษตรอำเภอ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการพิเศษ ทำหน้าที่ ศึกษา วิเคราะห์ และวางแผนการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตร ควบคุม กำกับ ติดตาม การปฏิบัติงานส่งเสริมการเกษตรของเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอกระนวน ให้เป็นไปตามที่กำหนด ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายกำหนด หรือตามที่กรมส่งเสริมการเกษตร หรืออำเภอและจังหวัดมอบหมาย สอง นายวีระ ชัยเดช นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ทำหน้าที่รับผิดชอบการปฏิบัติภารกิจ ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ประจำตำบลห้วยโจด หัวหน้ากลุ่มตำบลห้วยโจด ตำบลหนองโน และตำบลบ้านฝาง รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอ คนที่หนึ่ง งานภัยธรรมชาติ และงานลดการเผาในไร่นา งานหนี้สินภาคประชาชนและเกษตรกร สาม นางเพียงพร แก้วพเนา นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ทำหน้าที่รับผิดชอบการปฏิบัติงาน ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ประจำตำบลหนองโก รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอ คนที่สอง งานศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร อำเภอกระนวน งานทะเบียนเกษตรกร และงานโครงการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกพืชเศรษฐกิจ งานข้อมูลอำเภอ งานจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร สี่ นางนารีนาถ วิชัยวงศ์ เจ้าพนักงานเคหกิจเกษตรชำนาญงาน ทำหน้าที่ รับผิดชอบการปฏิบัติภารกิจ ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ประจำตำบลน้ำอ้อม งานสถาบันกลุ่มเกษตรกร งานแม่บ้านเกษตรกร ยุวเกษตรกร งานเคหกิจเกษตร งานส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ห้า นายสงกรานต์ประเสริฐสัง เจ้าพนักงานการเกษตรชำนาญงาน ทำหน้าที่ รับผิดชอบการปฏิบัติภารกิจ ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ประจำตำบลดุลศาสตร์ รักษาราชการแทนเกษตรอำเภอ คนที่สาม หัวหน้ากลุ่มตำบลหัวนาคำ ตำบลห้วยยาง ตำบลดุลศาสตร์ งานเขตปฏิรูปที่ดิน รับผิดชอบงานพืชสวน หม่อนไหม พืชผัก ไม้ผล ไม้ยืนต้น งานการปรับปรุงบำรุงดิน รับผิดชอบงานพืชไร่ หก นายสมยศตุ้มทอง นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรชำนาญการ ทำหน้าที่รับผิดชอบการปฏิบัติภารกิจ ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ประจำตำบลบ้านฝาง ตำบลหนองโน รับผิดชอบรายงานข้อมูลการเกษตร สภาพการปลูกพืชฤดูแล้ง รับผิดชอบงานข้าว รายงานสภาพการทำนา รายงานสภาพการทำนา งานอาสาสมัครเกษตรกร รับผิดชอบงานเกษตรสัมพันธ์ งานความพึงพอใจของผู้รับบริการ เจ็ด นางสาวแก้วกัลยา ขวัญพรหม นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ทำหน้าที่ รับผิดชอบการปฏิบัติภารกิจ ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ประจำตำบลหนองกุงใหญ่ งานทะเบียนเกษตรกร และงานโครงการขึ้นทะเบียนผู้ปลูกพืชเศรษฐกิจ รับผิดชอบงานศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง งานเกษตรทฤษฎีใหม่ รับผิดชอบงานศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร แปด นายปิยวิทย์ หาปันนะ นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการ ทำหน้าที่ รับผิดชอบการปฏิบัติภารกิจ ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร ประจำตำบลห้วยยาง ตำบลหัวนาคำ การใช้ประโยชน์ที่ดินด้านเกษตรกรรม โซนนิ่ง งานป้องกันและกำจัดศัตรูพืช งาน smart farmer งานระบบฐานข้อมูลเกษตรกร ผู้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมการเกษตร กสก เก้า นางธิดารัตน์ เพ็งคำศรี เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน ทำหน้าที่รับผิดชอบงานการเงิน บัญชี และงานธุรการทั่วไปของสำนักงานเกษตรอำเภอกระนวน ทำหน้าที่เจ้าหน้าที่ควบคุม วัสดุ ครุภัณฑ์ สำนักงานเกษตรอำเภอกระนวน งานสารบัญ รับ ส่ง และโต้ตอบหนังสือ งานจัดเก็บเอกสาร ค้นเอกสาร สิบ นายบุญเกิด บุตรราช คนงาน ทำหน้าที่รับผิดชอบงานอาคารสำนักงาน โกดังเก็บพัสดุ งานเปิด ปิด สำนักงานตามเวลาราชการ แปดนาฬิกาสามสิบนาที และ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที งานความสะอาดเรียบร้อยภายในและภายนอกอาคารสำนักงาน รวมทั้งเครื่องครัวที่ใช้ในสำนักงาน สิบเอ็ด นางสาวนภารัตน์ เหล่าคนค้า เจ้าพนักงานธุรการ ทำหน้าที่รับผิดชอบงานธุรการทั่วไปของสำนักงานเกษตรอำเภอกระนวน จัดเก็บบันทึกข้อมูล รับ ส่ง พิมพ์ และจัดเก็บหนังสือราชการของสำนักงานเกษตรอำเภอกระนวน งานดูแลรักษาเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องพิมพ์ และเครื่องถ่ายเอกสาร ด้านการบริหารจัดการสำนักงาน ด้านอาคารสำนักงาน สิ่งปลูกสร้าง และบริเวณพื้นที่ใช้สอย สำนักงานได้ยึดหลัก ห้าสอในการจัดการภายในสำนักงาน เพื่อความสะดวก สะอาด และรวดเร็วในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ และผู้มารับบริการ การจัดโต๊ะทำงาน บริการในรูปแบบ แบ่งจุดบริการตามกลุ่มงาน การจัดแฟ้มเอกสาร มีการแยกแฟ้มเอกสาร หาง่าย ค้นง่าย เป็นหมวดหมู่ชัดเจน จัดระเบียบป้ายประกาศต่างๆ จัดภูมิทัศน์ภายในสำนักงาน มีห้องประชุม ด้านการบริหารจัดการระบบภายใน เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมในการทำงาน โดยแบ่งเป็นดังนี้ โครงสร้างการบริหารสำนักงาน โดยแบ่งเป็นกลุ่ม ฝ่าย ชัดเจน เช่น กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการผลิต กลุ่มส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร งานอารักขาพืช และงานบริหาร สำนักงานเกษตรอำเภอกระนวนได้จัดทำคำสั่งในการรับผิดชอบงานและมอบหมายเป็นลายลักษณ์อักษรและเป็นปัจจุบัน ระบบเอกสารหนังสือราชการ งานธุรการจะนำหนังสือส่งให้กลุ่ม นำเสนอเกษตรอำเภอ และพิจารณามอบหมายโดยตรง ทำให้หนังสือมีความรวดเร็ว และจะมีการตรวจสอบหนังสือราชการทางอินเทอร์เน็ตวันละสองครั้ง เช้าและบ่าย ด้านข้อมูลพื้นฐานการเกษตร เน้นความถูกต้องและเป็นปัจจุบัน ด้านเจ้าหน้าที่มีการพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเป็นประจำ ทั้งในเวลาประชุม เวลางาน มีการรับประทานอาหารร่วมกัน ด้านความพร้อมในด้านการให้บริการ สำนักงานเกษตรอำเภอกระนวน มีระบบเชื่อมโยงเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สายในการปฏิบัติงาน รวมทั้งของเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วย มีการติดต่อสื่อสารทางไลน์ โดยผ่านช่องทาง กลุ่มสำนักงานเกษตรอำเภอกระนวน และไลน์ส่วนตัว เครื่องมือ อุปกรณ์ สนับสนุนในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ เครื่องคอมพิวเตอร์ สำนักงานเกษตรอำเภอ จำนวน หก เครื่อง เครื่องคอมพิวเตอร์พกพา ส่วนบุคคล จำนวน หนึ่ง เครื่อง เครื่องพิมพ์ จำนวน สี่ เครื่อง เครื่องพิมพ์สมุดทะเบียนเกษตรกร จำนวน หนึ่ง เครื่อง เครื่องฉายโปรเจคเตอร์ จำนวน หนึ่ง เครื่อง เครื่องโทรศัพท์ สำนักงานเกษตรอำเภอกระนวน จำนวน หนึ่ง หมายเลข เครื่องวัดพิกัด จี พี เอส แบบพกพา จำนวน สี่ เครื่อง ระบบอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง จำนวน หนึ่ง หมายเลข อุปกรณ์ชุดปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ รองรับบริการปรับปรุง ทบก รูปแบบ Smart Office จำนวน หนึ่ง ชุด เช่น ตัวอ่านซิมการ์ดบนบัตรประชาชน กล้องสามารถสแกน คิว อาร์ Code และอื่นๆ รถยนต์ราชการ จำนวน หนึ่ง คัน แผนที่ชุดดิน เพื่อวางแผนส่งเสริมการเกษตร เช่น โครงการปุ๋ยสั่งตัด โซนนิ่ง ชุดนิทรรศการเคลื่อนที่ เช่น งาน Friday งานอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ งานถ่ายทอดและส่งเสริมการเกษตรต่างๆ วิสัยทัศน์ สำนักงานเกษตรอำเภอกระนวน เป็นองค์กรที่มุ่งมั่นพัฒนาความรู้ คุณภาพชีวิตที่ดี บริการเกษตรกรให้อยู่ดีมีสุข ค่านิยม มุ่งมั่นบริการ ทีมงานเป็นเลิศ บูรณาการพัฒนา แก้ปัญหาช่วยเกษตรกร พันธกิจ หนึ่ง ให้บริการทางการเกษตรตามทางเลือก และตามความต้องการของเกษตรกร สอง ส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร ครัวเรือน องค์กรเกษตรกร วิสาหกิจชุมชน ให้สามารถบริการและจัดการให้เกิดความเข้มแข็ง และอยู่ดีมีสุข สาม พัฒนากิจกรรมทางการเกษตร ให้ตอบสนองต่อความต้องการของตลาด สี่ บริการผู้มาติดต่อให้เกิดความพึงพอใจ ห้า บูรณาการกับทุกภาคส่วนและหน่วยงานอื่นๆ การถ่ายทอดกลยุทธ์เพื่อนำไปปฏิบัติ สำนักงานเกษตรอำเภอกระนวน ใช้หลักการมีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทาง การพัฒนาและส่งเสริมการเกษตรของอำเภอ โดยมีเป้าหมายดำเนินโครงการสำคัญ เน้นหนัก ดังนี้ หนึ่ง โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร สอง โครงการศูนย์การจัดการศัตรูพืชชุมชน สาม ศูนย์จัดการดิน ปุ๋ย ชุมชน และเร่งดำเนินโครงการ นโยบายที่เร่งด่วนของรัฐให้เสร็จทันเวลากำหนด เช่น โครงการตามแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกร ตามความต้องการของชุมชนเพื่อบรรเทาภัยแล้ง การให้ความสำคัญกับผู้รับบริการ เจ้าหน้าที่มีความพร้อมให้บริการ มีช่องทางที่พร้อมให้บริการ เพราะได้เน้นการทำงานที่มีคู่มือ ทำงานเป็นทีม จัดระบบการทำงานแบบรับนโยบายและภารกิจจากเกษตรอำเภอโดยวิธีพี่สอนน้อง มีการวัดความพึงพอใจของผู้รับบริการ มีการกำหนดเป้าหมายการทำงานร่วมกัน มีการประชุมเจ้าหน้าที่ทุกสัปดาห์ และประชุมประจำเดือน ดี เอ็ม ทุกเดือน มีการประชุมและกระจายข่าวสู่อกม.เป็นประจำ มีการสร้างขวัญและกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่
ในการบริหารสำนักงานโดยเฉพาะในเรื่องการบริหารองค์กร เจ้าหน้าที่เราจะอยู่รวมกันแบบพี่แบบน้อง โดยนำนโยบายต่างๆ เช่น การประชุมทุกวันจันทร์และ บี เอ็ม ของสำนักงานเกษตรอำเภอ เพื่อนำไปสู่อาสาสมัครเกษตร ศูนย์บริการและถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตรประจำตำบล เพื่อนำไปสู่เกษตรกร ดำเนินการนำนโยบายสู่การปฏิบัติด้วยการใช้ระบบ เอ็ม อาร์ ซี เอฟ โดยคำนึงถึงองค์ประกอบ สาม ด้านด้วยกัน คือพื้นที่ คน สินค้า รวมเข้าด้วยกัน เน้นการมีส่วนร่วมทุกๆด้าน ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ
ผลการปฏิบัติงานเด่น ผลงานที่หนึ่ง ศูนย์การเรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร อำเภอกระนวนมีการปลูกยางพารามากที่สุดของจังหวัดขอนแก่น โดยเฉพาะพื้นที่ตำบลดุลศาสตร์ มีพื้นที่ปลูก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยจุดสามหนึ่ง ไร่ คิดเป็น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจังหวัดขอนแก่น มีแหล่งสำหรับรับซื้อน้ำยางและยางก้อนถ้วยในพื้นที่ แต่เกษตรกรยังประสบปัญหา ราคาน้ำยางดิบ ยางก้อนถ้วย ค่าจ้าง แรงงาน ผลผลิตต่อไร่ต่ำ การใช้ปัจจัยการผลิตสูง ความอุดมสมบูรณ์ของดิน ราคาปุ๋ยและสารเคมีสูง ทำให้ต้นทุนการผลิตสูงตามไปด้วย จากการทำเวทีชุมชน ตำบลดุลศาสตร์ เกษตรกรมีความต้องการที่จะให้หน่วยราชการในพื้นที่รับทราบปัญหาในการปลูกยาง ทั้งทางด้านเทคโนโลยีการผลิตยาง การเพิ่มมูลค่ายาง โดยการพัฒนาคุณภาพน้ำยาง การแปรรูปยางพารา การลดต้นทุนการผลิต ตลอดจนสร้างรายได้เสริมในช่วงภาวะราคายางตกต่ำ และได้เสนอให้มีแหล่งเรียนรู้กิจกรรมยางพาราสำหรับเกษตรกรในชุมชน อำเภอกระนวน โดยสำนักงานเกษตรอำเภอได้รับทราบปัญหาที่แท้จริงของเกษตรกร จึงได้พิจารณาจัดตั้งศูนย์เรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สพก ขึ้น โดยได้คัดเลือก นายจรินทร์ ทำดี เกษตรกรต้นแบบ ซึ่งจากการระดมความคิดของกลุ่มผู้ผลิตยางพารา ซึ่งมติกลุ่มให้มีฐานเรียนรู้ แปด ฐาน หนึ่ง ฐานเรียนรู้ยางพารา สอง ฐานเรียนรู้การเลี้ยงไก่พื้นเมือง สาม ฐานเรียนรู้เทคโนโลยีการปรับปรุงดิน สี่ ฐานเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง และการใช้น้ำอย่างรู้คุณค่า ห้า ฐานเรียนรู้การเลี้ยงนกกระทาอินทรี หก ฐานเรียนรู้การเลี้ยงกบน้ำน้อย เจ็ด ฐานเรียนรู้การเลี้ยงจิ้งหรีด แปด ฐานเรียนรู้การเพาะเห็ดฟางกองเตี้ย โดยมีแนวทางพัฒนาสพก คือ การลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตยางพารา จุดเด่นของศูนย์เรียนรู้เทคโนโลยีการลดต้นทุนการผลิตยางพารา และการสร้างรายได้เสริมในสวนยางพารา อยากให้ทุกท่านมารู้จักเกษตรกรต้นแบบของศูนย์เรียนรู้ จ่าสิบตำรวจจรินทร์ ทำดี เกิดเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่บ้านเลขที่หนึ่ง บ้านพุทธชา ตำบลพุทธชา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรคนที่สอง บิดาชื่อ พันตำรวจโท ทน ทำดี มารดา นางมานิต ทำดี การศึกษา ระดับอุดมศึกษา ปริญญาตรี ปริญญาโท ที่มหาวิทยาลัย ราชภัฏพระนคร กรุงเทพมหานคร เกียรติคุณ ได้รับประกาศเกียรติคุณ ฟาร์มดีเด่น จากกรมปศุสัตว์ ด้านโคนม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับประกาศและโล่เกียรติคุณ จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และมหาวิทยาลัยขอนแก่น ด้านการทำสวนยางดีเด่น เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ได้รับประกาศเกียรติคุณ เกษตรและสถาบันดีเด่น ชนะเลิศอันดับที่ สาม จังหวัดขอนแก่น เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้รับประกาศเกียรติคุณ เกษตรผสมผสานดีเด่น จังหวัดขอนแก่น เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประกาศเกียรติคุณ พ่อดีเด่น ของอำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ปี สองพันห้า ร้อยห้าสิบเจ็ด อาชีพ รับราชการตำรวจพลร่ม ค่ายนเรศวร หัวหิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสอง ตชด.ลาออกจากราชการ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทำการเกษตรตั้งแต่นั้นมา ทำไร่อ้อย ปลูกมันสำปะหลัง เลี้ยงวัวนม ปลูกสวนยางพาราจนถึงปัจจุบัน ตำแหน่งที่ได้รับ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เครือข่ายยางพารา อำเภอกระนวน ประธานกลุ่มเกษตรกร เครือข่ายยางพารา อำเภอกระนวน ประธานเครือข่ายยางพารา จังหวัดขอนแก่น ประธานเครือข่ายยางพารา ภาคอีสาน อุปนายกสมาคมยางพาราแห่งประเทศไทย อุปนายกสมาคมยางพารา ภาคอีสาน รองประธานสภาการยางแห่งประเทศไทย ด้านสังคม เป็นกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จนถึงปัจจุบัน เป็นกรรมการวัฒนธรรมอำเภอกระนวน เป็นกรรมการศาลเจ้าปู่ ย่า อำเภอกระนวน เป็นกรรมการผู้ไกล่เกลี่ย อำเภอกระนวน ประธานชุมชน ตำบลดูนศาสตร์ ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ได้ดำเนินการให้เกษตรกรมาเรียนรู้จำนวน ห้า รุ่น รุ่นละ สาม ครั้ง ครั้งละ ห้า วัน มีเกษตรกรจำนวน สองร้อยห้าสิบ คน ผ่านการเรียนรู้ รุ่นสุดท้ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ผลงานที่สอง การส่งเสริม ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สจช ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชน สจช จากปัญหาของการประกอบอาชีพ มีต้นทุนการผลิตสูง ผลผลิตตกต่ำ เนื่องจากปัญหาโรค และแมลงศัตรูพืช จึงทำให้บ้านคำตนา ตำบลหัวนาคำ มีการรวมกลุ่ม นำความรู้จากเจ้าหน้าที่เกษตร ถ่ายทอดสู่ชุมชน มีการตรวจวินิจฉัยศัตรูพืช ผลิตและขยาย เชื้อราไตรโคเดอร์มา และการขยายเชื้อ บี ที สู่เกษตรกร ซึ่งมีการดำเนินงานในรูปแบบคณะกรรมการ ผลงานที่สาม ไร่นาสวนผสม รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยสำนักงานเกษตรอำเภอกระนวน ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรในชุมชน ทำกิจกรรมไร่นาสวนผสม โดยมีนายสาร โนนทิง หมู่ที่สอง ตำบลห้วยโจด อำเภอกระนวน จังหวัดขอนแก่น ได้ทำไร่นาสวนผสม โดยการทำนาข้าว สิบ ไร่ ปลูกมันสำปะหลังโรงงาน ห้า ไร่ บ่อปลา ห้า ไร่ สวนป่าไม้ใช้สอย ปลูกสวนป่า ไม้พยุง ห้าร้อยต้น กฤษณา ห้าร้อยต้น ไม้ผล สี่ไร่ ตามคันบ่อปลา บ่อบาดาล หนึ่งบ่อ พืชผัก หนึ่งไร่ ตามคันบ่อ ที่อยู่อาศัย หนึ่งงาน โดยทำรายได้ ปีละ เจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อปี มีความยั่งยืนในอาชีพ ผลงานที่สี่ โครงการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรชาวสวนยาง ได้ช่วยเหลือเกษตรกร สองพันสามสิบเอ็ด ครัวเรือน พื้นที่ สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ดห้า ไร่ ผลงานที่ห้า ได้สนับสนุนสินเชื่อเกษตรกร ชาวสวนยางรายย่อย หกร้อยแปดสิบสี่ ราย วงเงิน หกสิบเจ็ดล้านสองแสนแปดพันสามร้อยแปดสิบแปด บาท นอกจากนี้ สำนักงานเกษตรอำเภอกระนวน ได้มีแผนพัฒนาการเกษตรและจะดำเนินการ ดังต่อไปนี้ ส่งเสริมแหล่งผลิตเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยพืชสด ปอเทือง ที่ตำบลหนองกุงใหญ่ จำนวน ห้าร้อย ไร่ ส่งเสริมกิจกรรมแปลงใหญ่ในสวนยางพารา ในเรื่องของอาชีพเสริมสร้างรายได้และลดต้นทุนการผลิต ส่งเสริมการปลูกพืชใช้น้ำน้อย เช่น มันเทศ ตำบลหนองโน จำนวน ห้าร้อย ไร่ ส่งเสริมพืชทางเลือกใหม่ เช่น สตรอเบอรี่ และเศรษฐานิเวศ หรือแปลงท่องเที่ยวเชิงนิเวศเกษตรที่อำเภอกระนวน สุดท้าย ต้องขอขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทุกท่าน หน่วยงานภาครัฐ เอกชนที่ได้ร่วมแรงร่วมใจในการดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานเกษตรอำเภอกระนวน สำเร็จลุล่วงไปได้ในทุกกิจกรรม